เรารู้อยู่แล้วนี่ครับว่า ไอ้ผู้นำมันไอ้ผู้บัญชาการทหารใน BHQ อ่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังบาร์บีคิวอยู่ตรงไหนไอ้นั่นคือมือขวาฮุนเซน เครื่องบินนะครับเครื่องบิน ต้องไปจบที่โน่นนะครับ เรา mark พิกัดได้เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเรารู้อยู่แล้วนี่ ผู้บัญชาการกองกำลังบาร์บีคิวอยู่ตรงไหน ที่มันตั้งมาเป็น องครักษ์มันนะครับ แล้วก็ไอ้ฮุนเซนแล้วก็ลูก มีกี่ลำของเรามีกี่ลำก็ไปโน่นเลย ฟืดไอ้แถว ปราสาทต่างๆนี่ให้กองทัพบกเขา ดวลกันไปปึ้งปั้งปึ้งปั้งสนุกวันสองวันนะครับ วันสองวัน นะครับวันสองวันไม่เกิน3 วันนะครับ แต่กองทัพอากาศคือผู้พิชิต เป็นราชาแห่งสนามรบ การรบไม่มีขอบเขตเขตแดนอยู่แล้วนะครับต้องจัดการครับมันจะได้หมดเสี้ยนหนามประเทศไทยสักทีนะต้องฟาดกันต้องไปปูพรมในโน้นน่ะ เลือกเป้าหมายทางทหาร นะครับอย่าไปโดนพลเรือนเขานะครับ เลือกเป้าหมายทางทหารนะครับ เราต้องจัดการให้คนสั่งการไง นะฮะ จัดการให้ฮุนเซนให้ได้นะครับฮุนเซนกับไอ้ลูกชายที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วมันไม่มีใครเอาประเทศไทยไปขังคุกได้หรอกครับ